สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำลำดับขั้นการคำนวณนะคะ เราจะแสดงวิธีทำเพื่อหาผลลัพธ์ในแนวตั้งและแสดงวิธีทำเพื่อหาผลลัพธ์ในแนวนอนกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญมากๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า 79 ข้อ 3 หาผลลัพธ์ของ 615,180 ลบ 324,862 บวก 148,695 แนวตั้ง เราจะแสดงวิธีทำและหาคำตอบในแนวตั้งกันนะคะ ในโจทย์มีเครื่องหมายบวกกับลบลำดับขั้นการคำนวณของบวกกับลบนั้นเท่ากันนะคะ เราก็จะเริ่มทำจากทางซ้ายมาก่อนเลยค่ะ เจอเครื่องหมายใดก็ทำเครื่องหมายนั้นก่อน สำหรับลบกับบวกที่เท่ากันนะคะ เราเจอลบก่อน เราก็ทำวิธีลบก่อนค่ะ วิธีลบตัวตั้ง เท่าไหร่คะ 615,180 ตัวลบ 324,862 ใส่เครื่องหมายลบขีดเส้นใต้1เส้น ทำการลบนะคะ0ลบ2ไม่ได้มีอยู่0ขอยืมหลักหน้ามา1เป็น10 8ให้ขอยืมไป1เหลือ7 10ลบ2 2แล้วนับให้ถึง10ค่ะ2แล้ว3 4 5 6 7 8 9 10เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ8ต่อไป7ลบ6เหลือ1ต่อไป1ลบ8ไม่ได้มีอยู่1ขอยืมหลักหน้ามา1เป็น11 5ให้ขอยืมไป1เหลือ4 11ลบ8 8แล้วนับให้ถึง11ค่ะ8แล้ว9 10 11เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ3 4ลบ4เหลือ0 1ลบ2ไม่ได้มีอยู่1ขอยืมหลักหน้ามา1เป็น11 6ให้ขอยืมไป1เหลือ 5 11 ลบ 2 2 แล้วนับให้ถึง 11 ค่ะ 2 แล้ว 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 9 5 ลบ 3 3 แล้วนับให้ถึง 5 ค่ะ 3 แล้ว 4 5 เหลือ 2 ได้ 290,318 หลังจากที่เราได้คำตอบจากการลบแล้วนะคะ เราก็จะนำมาเป็นตัวตั้ง เพื่อบวกกับ 148,695 ตัวตั้งก็คือคำตอบที่ได้จากการลบเลยค่ะ 290,318 บวกด้วย 148,695 ใส่เครื่องหมายบวก ขีดเส้นใต้ 1 เส้น ทำการบวกค่ะ 8 บวกด้วย 5 8 ไว้ในใจ 5 กางออกมานับรวมกัน 8 แล้ว 9 10 11 12 13 ใส่ 3 ทด 1 1 บวก 9 เป็น 10 ทดอีก 1 เป็น 11 ใส่ 1 ทด 1 3 บวก 6 เป็น 9 9 ทด 1 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 0 บวก 8 ได้ 8 8 ทด 1 เป็น 9 9 บวก 4 9 ไว้ในใจ 4 กางออกมานับรวมกัน 9 แล้ว 10 11 12 13 ใส่ 3 ทด 1 2 บวก 1 เป็น 3 ทดอีก 1 เป็น 4 ได้ 439,013 ข้อ 3 หาผลลัพธ์ของ 615,180 ลบ 324,862 บวก 148,695 ตอบ 439,013 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ